ค่ะวันนี้ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เอจะมารีวิวเป็นการ รีวิวครีมล้างเครื่องสำอางนะคะ คือตัวนี้เป็นครีมล้างเครื่องสำอางของ WhiteHenna นะคะ เนี่ยตัวเนี้ย เป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะ คือพี่แหน่เขาส่งมาให้เห็นว่าเอเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยอยู่แล้วนะคะ ในไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าไปเรียน หรืออีกอย่างหนึ่งคือเอเป็นนางเออเอเป็นนางงามนะอ่าเอาง่ายๆเอเป็นนางงามก็คือมีการแต่งหน้า แต่งหน้านางงามในการขึ้นประกวดอย่างเงี้ย ในการรองพื้นในการใช้รองพื้นอะไรก็จะมากขึ้นเมคอัพอะไรก็จะมากขึ้นอย่างนั้นดังนั้นนอกจากเราจะใช้นอกจากเราจะ มีวิธีการดูแลผิวหน้าโดยการใช้ครีมบำรุงแล้ว ในการล้างเครื่องสำอางก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราล้างเครื่องสำอางออกไม่หมด สิ่งที่ตกค้างบนผิวหน้าของเรา มันจะเข้าไปอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดสิว และตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสาวๆนะคะว่า การล้างเครื่องสำอางโดยวิธีไหนใช้แบบไหนถึงจะช่วยบำรุงผิวหน้าไปด้วย ไม่ทำให้เกิดสิวไปด้วยทำความสะอาดได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับเอแล้วเอก็ เมื่อคืนนี้ก็ล้างมาก็ไม่ใช่ก็เมื่อคืนก็ล้างมาหลายครั้งแล้วนะคะ คือ มันก็ช่วยได้จริงๆ หน้าเอก็ไม่เป็นสิวเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่มีสิวให้เห็นเลยนะคะ อ่า เนื้อครีมมันจะเป็นแบบนี้นะ ปกติเอใช้ใช้ใช้ตัวก่อนๆนะจะเป็น เอจะใช้เป็นโทนเนอร์เนี่ยในครีมนะคะ ใช้เนี่ย เอใช้เป็นโทนเนอร์แล้วทีนี้ เครื่องสำอางพวกอายไลเนอร์อย่างเงี้ย พวกอายไลเนอร์อายแชโดว์อะไรเนี่ยมันก็จะตกค้างอยู่ตรงนี้เราไม่สามารถเช็ดได้เพราะมันจะทำให้เราแสบเนี่ยตรงนี้ตรงนี้บริเวณนี้จะทำให้เราแสบมากด้วย แล้วก็ตรงเนี้ยอืมแล้วทีนี้ก็ไม่ได้เจอของ ของ WhiteHenna ที่เขาทำเป็นเนื้อครีมแบบนี้เนื้อครีมหอมมากเลย เนี่ยเนื้อครีมมันจะนุ่มนุ่มมาก บอกง่ายๆเลยว่ามันไม่ทำร้ายผิวหน้านะคะ มันช่วยทั้งบำรุงผิวไปด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เอ๊ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่ามันสามารถทำความสะอาดได้มากน้อยแค่ไหน คือวันนี้เอ๊แต่งหน้า แต่งหน้าคือแต่งหน้าปกตินะ แต่งหน้าคือแต่งหน้าไปเรียน หรือแต่งหน้าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนชอบแต่งหน้าอยู่แล้ว ก็เลยต้องหาตัวช่วยโดยการ หาครีม หรือหาสิ่งที่ล้างเครื่องสำอางออกได้หมดจดนะคะ เพื่อจะได้ผิวหน้าเราไม่เป็นสิวด้วย ค่ะ วิธีการ วิธีการทำความสะอาดไม่ยากเลยนะคะ เพราะมันเป็นเนื้อครีม ก็สามารถเลยเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ โอเค เนี่ยเดี๋ยวจะลองรีวิวให้ดู เห็นไหม เนี่ยหน้ามีเครื่องสำอาง อันนี้ก็จะเป็นรองพื้นรองพื้นไม่ค่อยหนามาก คือเออ การทาครีมคือใช้คนเดียวนะคะ ใช้มือได้ปกติเขาใช้ใช้ไม้พายแบบ ที่เป็นตัก แล้วก็ใช้มือ ทาไป ทาไป โอเค มันก็เหมือนครีมทั่วไปนะคะ เนี่ยหลังจากนั้นเสร็จนวดค่ะ นวดให้ทั่วเลย นวดเบาๆนะคะผิวหน้าเรา อ่อนมัน เราต้องให้การดูแลอย่างเป็นพิเศษหน่อยเนี่ยเราสามารถเช็ดใต้ตาได้ตรงนี้ตรงนี้ได้แต่เรา ปกติถ้าเอใช้โทนเนอร์มันจะรู้สึกเลยนะว่ามันแสบ แต่ตอนนี้ไม่มีความรู้สึกเลยว่ามันแสบหรือว่าอะไรทั้งนั้น เช็ดไปเช็ดไป เปลือยหน้าแล้วอย่าตกใจนะคะ ตอนมีเครื่องสำอางและไม่มีเครื่องสำอาง เราจะใช้หนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะคะเพื่อความ สะอาดหมดจด นวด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 ไป เราจะเห็นสีเปลี่ยนแปลงของ ของเนื้อครีมจากที่เป็นสีขาวมันจะมีสีของเมคอัพ เมคอัพที่เราใช้ไป นวดไป จากนั้นก็เป็นการเช็ด เราใช้สำลีหรือผ้าก็ได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหม เครื่องสำอางไม่เห็น คือ อย่าบอกว่าสำลีแผ่นที่บ้านหมด ใช้ไปเมื่อคืนมันหมด นี่แหละเช็ดออกเลยเช็ดเบาๆ เครื่องสำอางมา หยอคิ้วหายไปไหนแล้ว อืมเครื่องสำอาง เยอะเลย มา ไม่แสบตรงขอบตาอย่างเงี้ยเราสามารถเช็ดออกได้ อืม เป็นไงคะ ผิวหน้าออกมาแล้วตกใจกันหรือเปล่า โอเค เนี่ยแค่นี้ก็หมดละเนี่ย ตรงนี้เยอะเลย เมคอัพที่ลงไปในผิวหน้าเห็นไหม ขณะนี้ถือว่าไม่ค่อยสะอาดมาก อืมสะอาดหมดจด สีหน้าเปลี่ยนเลย คิ้วไม่เป็นไร เนี่ยเสร็จแล้ว เราสามารถลงตัวนี้ได้อีกนะคะเพื่อความมั่นใจแต่ไม่ต้องลงมากถึงกับตอนนั้นก็ได้ เพราะว่ามันช่วยให้บำรุงผิวหน้าเราด้วยไง นี่ หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดผิวหน้าเราปกติ ล้างออก แต่เอก็จะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือฝาไอครีมล้างหน้าฝาสีชมพูนะคะจะช่วยให้ดูแลผิวหน้าเราอีกด้วย โอเคเสร็จแล้วแค่นี้นะ เสร็จเลย เมคอัพหายแล้ว เนี่ย ก็จะเปิดหน้าให้ดูแบบนี้โอเค ออกหมดนะ นี่ก็จะเป็นครีม โอเคนะคะวันนี้ก็ มารีวิวเป็นของตัวนี้ให้ ให้ดูกันว่าใช้ล้างหน้าใช้ตัวไหน ทำความสะอาดผิวหน้าใช้ตัวไหนนะคะ ตัวนี้ ก็ฝากขอบคุณพี่แหน่ด้วยนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์ WhiteHENNA เนี่ยตัวนี้ มีหลายมีหลายผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวกายใครที่สนใจ สอบถามสอบถามเอได้หรือว่าเข้าไปที่ Facebook ของพี่แหน่เลยก็ได้ของ WhiteHENNA พิมพ์เข้าเลยพิมพ์เข้าไปเลยว่า WhiteHENNA ภาษาไทยนะคะอ่าถ้ามีครีมตัวไหนหรือ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเดี๋ยวเอจะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย